ท่านที่เกิดในวันเสาร์กับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับในช่วงสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า เดือนมีนาฮะเรื่องเด่นๆเท่านั้นนะครับเรื่องที่ต้องพบต้องเจอนะครับที่ต้องจัดการหรือว่าที่ต้องเรียกว่าประสบนะครับช่วงสัปดาห์นี้ครับเรื่องทั่วๆไปเรื่องอะไรพวกนี้ครับปลายไม่เอาฮะเอาแบบเด่นๆที่ต้องพบต้องเจอชัวร์ๆเพราะว่าบางทีคุณจะได้เอาไปใช้เกิดประโยชน์นะครับบางทีคุณจะแก้เกมแก้แก้ทางได้ในเรื่องที่มันอันตรายหรือเรื่องที่จะไม่ดีนะครับมันก็จะแก้ได้ทันเวลานะฮะเรื่องแรกครับมันเป็นสัปดาห์ที่ขวนขวายหาเงินนะครับมากเป็นพิเศษครับแปลว่าคุณมีเหตุให้ต้องใช้เงินนะครับมันจะเป็นเงินก้อนหรือเงินทั่วไปอะไรก็ตามนะฮะแต่ว่ามันก็จะต้องหมุนเงินนะครับหรือว่าอาจจะต้องหาแผนสำรองเรื่องการเงินนะครับเนี่ยผมมองว่าช่วงสัปดาห์นี้ครับจริงๆมันคาบเกี่ยวช่วงสัปดาห์หน้าด้วยนะครับคือเพราะมันจะเป็นช่วงสัปดาห์สิ้นเดือนนะฮะมันจะมีเหตุปัจจัยให้ต้องใช้เงินนะครับแต่ถ้าเราวางแผนไม่ดีมันจะช็อตได้นะครับแต่วางแผนได้ดีมันอยู่ได้ยาวๆเลยครับแปลว่าช่วงนี้อาจจะต้องหาเงินสำรองหรือว่าในหัวมีไอเดียที่จะแก้ปัญหาการเงินนะครับอันนี้คือข้อแรกที่คุณต้องพบต้องเจอนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะครับมันก็จะแก้ปัญหาได้ครับคุณจะเจอรายจ่ายปุบปับฉับพลันนะครับแบบไหลกระจายเลยครับเลือดเหมือนกับง่ายๆคือเหมือนกับลำธารน้ำตกแล้วคุณมีหินอยู่ขวางอยู่ที่ลำธารฮะแล้วตอนนี้สะกิดออกไปแล้วนะครับเพราะนั้นมันก็โอ้โหรายจ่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 ายเข้ามาเต็มหมดนะครับที่คุณจะเจอในช่วงสัปดาห์นี้แล้วเราก็จะกังวลนะครับว่าเออมันจะรอดไหมมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่ต้องพบต้องเจอเป็นพิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องเด่นคืองานนะฮะ งานเพิ่มครับมีงานหลักอยู่แล้วถูกไหมฮะ อาจจะมีงานรองงานเสริมงานแทรกนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เข้ามารัวๆนะครับหรือถี่เป็นพิเศษนะครับหรือว่าอาจจะไม่เยอะหรอกแต่ว่าโอ้โหใช้เวลาเยอะนะครับในการที่จะแก้อะไรบางอย่างบางทีผมมองนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของคนที่เขาทำงานแล้วไม่สำเร็จนะครับเขาก็ใช้ไว้วันตัวเราที่แหละเพราะว่ามีฝีมือนะครับมีความรับผิดชอบที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะแก้ปัญหาแล้วมันจบนะฮะเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันเสาร์นี่เก่งเรื่องของการแก้ปัญหามากๆนะครับแต่ว่าเวลาส่วนตัวจะน้อยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเนี่ยพื้นดวงนะฮะอยู่ไม่ติดบ้านครับเพราะฉะนั้นจะมีเหตุปัจจัยให้บางทีนะวันหยุดก็ไม่ได้อยู่นะฮะอยู่บ้านวันทำงานนะครับทำงานเสร็จบางทีมันก็ออกไปไม่ได้แบบตรงอยู่บ้านนะครับคือมันจะมีกิจกรรมงานสังคมงานพบเจองานที่ต้องจัดการอะไรพวกนี้ครับก็ค่อนข้างเยอะในช่วงในช่วงช่วงสัปดาห์นี้นะฮะประการต่อมาครับพื้นดวงครับเรื่องเด่นๆนะฮะคือเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้ดวงแฟนงอนนะครับหรือว่าแฟนอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแฟนมีปัญหาเรื่องอะไรที่ทำให้เราแบบกังวลใจนะฮะไม่ค่อยสบายใจหรืออะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นอันนี้ต้องดูแลแก้ไขแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นความรักช่วงสัปดาห์นี้อย่าโฟกัสมากแล้วก็ระมัดระวังอย่าเครียดเกินนะฮะแล้วก็ระมัดระวังบางทีนะฮะมันมีเหตุปัจจัยให้เราอาจจะวิตกกังวลนะครับในเรื่องต่างๆเกี่ยวข้องกับความรักครับฉะนั้นสัปดาห์นี้คุณต้องดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าอย่าเครียดเรื่องความรักครับเพราะว่ามันยังไม่จบในการแก้ปัญหาสัปดาห์เดียวด้วยนะฮะประการต่อมาครับที่ต้องพบต้องเจอเรื่องเด่นๆครับช่วงนี้เซนส์แรงนะครับเซนส์แรงมากครับการคาดการณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น จะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณจะแม่นยำมากความรู้สึกนะครับบางทีเซนส์บางคนเรียกว่าความรู้สึกบางคนเรียกว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่าให้รู้ว่าการคาดการณ์สิ่งต่างๆที่ยังไม่เจอเนี่ยมันจะแม่นอยู่ๆมีข่าวคราวนะฮะเรื่องของ ออฟฟิศนะครับที่ทำงานบางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะครับคุณจะรู้ว่าเออมันจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วเราควรจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับคุณจะเก่งเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับฉะนั้นเรื่องการงานนะครับหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามช่วงนี้เซนส์แรงสามารถเชื่อความรู้สึกหรือเซนส์แม่นยำได้ด้วยนะครับและเรื่องเซนส์อย่างนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการเจอสิ่งที่ลึกลับหรือลี้ลับด้วยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ไปไหนกลางค่ำกลางคืนหรือว่านอนที่ใดที่ไม่ใช่บ้านของเรานะครับก็ต้องเตือนนิดนึงนะฮะไหว้พระสวดมนต์หน่อยหรือว่าอธิษฐานจิตแผ่เมตตาหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีเหตุให้รู้สึกหรือสัมผัสนะครับบางสิ่งบางอย่างหรือพลังงานบางอย่างได้นะครับแต่ไม่ใช่โอ้โหต้องเห็นนู่นเห็นนี่เยอะแยะไม่ครับมันมีอะไรแวบๆแวบๆเข้ามาเฉยๆนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องลึกลับนะครับหรือฝันแปลกๆนะครับเกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะประการต่อมาครับเนี่ยเรื่องที่โดดเด่นนะครับคือเรื่องของการเงินนะครับถ้าติดขัดเรื่องการเงินจะแก้ปัญหาการเงินได้มีโอกาสที่ได้กำไรหรือว่าถ้าค้าขายนะครับจะมีตัวเลขที่น่าพอใจนะครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีเรื่องของการเงินครับคำว่าดีเนี่ยไม่ใช่ว่าเงินเข้าหรือรวยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในจุดวิกฤตเนี่ยมันจะมีทางแก้ทางออกแล้วนะครับมันจะมีอะไรที่ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับแล้วก็มีเหตุอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าปัญหานั้นมันจะจบลงได้ด้วยตัวเราเองอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นนี่คือสิ่งที่เจอนะฮะแล้วก็วงเล็บสุดท้ายนะครับในในช่วงสัปดาห์นี้นะครับคือมีเหตุปัจจัยให้อยู่ไม่ติดที่อยู่ไม่ติดทางอยู่ไม่ติดบ้านนะครับถึงแม้ตกเย็นนะฮะปกติก็กลับบ้านเนี่ยกลายเป็นว่าต้องยืดเวลานะครับหรือว่าวันหยุดนะฮะแทนที่จะมีเวลาครอบครัวช่วงนี้อยู่ๆก็มีงานแทรกงานด่วนหรือว่าไม่ค่อยมีสมาธิในการที่อยู่กับครอบครัวสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่คนเกิดในวันเสาร์นะครับต้องพบต้องเจอนะฮะมาดูครับเรื่องของเลขมงคลครับมีเลขนึงนะครับมีเลขศูนย์ สาม ห้า เก้าครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขเจ็ดครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีขาวนะครับมีสีม่วงนะครับมีสีแดงแล้วก็มีสีฟ้านะครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเรื่องเรียกนะครับคือสีเขียวนะครับวันที่ดีครับมีดังนี้ฮะมีวัน ศุกร์นะครับแล้วก็วันอังคารครับวันที่ติดขัดคือวันจันทร์นั่นเองนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ฮะเคลียร์คลีนนะครับห้องนอนนะครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดให้สบายหรืออย่างน้อยก็ให้มีแสงสว่างเข้ามาบ้างมันสามารถกำจัดหรือก็กระจัดในสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์ต้องพบต้องเจอในช่วงสัปดาห์นี้ครับกับผมณัฐ นรรัตน์ครับและไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ฮะไปแล้วครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ